อันนี้ว่ามารีวิวเครื่องครับ ตัวนี้เป็น เราเก็บงานหมด ทีนี้เรามาเปิดฝาครอบ เพื่อที่จะรีวิวเห็นภายในและภายนอกแล้วกัน นะครับ หน้าท็อป ใส่มันก็จบ เดี๋ยวจะรีวิว ใส่ไม้ให้ดูนะครับ อันนี้ มารีวิวให้ดูครับ รีวิวให้ดูว่า ภายในและภายนอกว่า อันนี้ก็มาแบ่งปันเรื่องอันนี้ด้วยครับ เวลาเราเปลี่ยนเฟืองไม้ครับ เฟืองไม้มันค่อนข้างจะ ฟิต นะครับ มันค่อนข้างจะฟิต เราสามารถทำใช้ตัวนี้ครับ ตัวบดวาล์วนะครับ มาทา ให้มันบดแล้วก็ เปิดใช้งานไป เดี๋ยวมันก็เข้าที่ของมัน เดี๋ยวมันก็สนิทของมันเอง อันนี้เฟืองไม้มันจะเสียงดังปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่อันนี้เราบดไปสักพักหนึ่งแล้ว เสียงมันจะเงียบลงแล้วครับ อันนี้เครื่องเรา 100% จะมารีวิวให้ดูว่าเครื่อง 100% จะประมาณไหน แล้วก็ บางค่ายก็ประมาณว่า เฟืองแตะไม่สนิท เพราะว่าเสียงมันดัง เขาก็เลยใช้วิธีการ ให้เฟืองเข้าไม่สุด เพราะว่าถ้าเข้าสุดเนี่ยสนิทแบบนี้มันจะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ แต่ทีนี้เราก็ให้แตะปลายๆ คือมันเสียงของเฟืองมันจะเงียบ แต่ว่าอายุการใช้งานมันจะไม่ดีเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้ ก็ตัวนี้เราเข้าสุดเลย แล้วก็ใช้ตัวนี้บดเอา ประมาณนี้ครับ ก็มาแบ่งปันเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ ก็เครื่องตัวนี้ 100% ส่วนไม้ครับ ไม้มันก็เรียบเนียนปกตินี่แหละ แต่ว่า เครื่องที่เราเก็บ 100% มันเหมือนเครื่องมือหนึ่ง มันอาจจะดีกว่าเครื่องมือหนึ่งนะครับ เพราะว่าเครื่องบวกลบจะไม่มีการเอียงเอียงจุดจุด จุดสองจุดสามอะไรจะไม่มี มีแต่จุดศูนย์ศูนย์เลย บวกลบเท่ากันเลย ไม้มัน ถือว่า เพราะว่าเราเก็บ 100% หน้าท่งหน้าท็อปอะไรประมาณนี้ แล้วก็เสียงเครื่องนะครับ มันจะเงียบ เงียบประมาณนี้ เดี๋ยวผมลองอีกรอบนึงครับ โอเคครับ ครับประมาณนี้ครับ เสียงมันไม่ดังโคกเคกนะครับก็ประมาณนี้โอเคครับสวัสดีครับ